ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาสุ่มซองควงกันนะคะ ไม่รู้จะเกลือหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆ พี่ชอบเกลือตลอดเลย คือมีได้ก็แบบว่าโชคดีบ้างเป็นบางช่วงแต่ว่าไม่บ่อยอะ ก็เลยมาลองสุ่มกันดูนะคะ อันดับแรกเลย ก็ต้องเปลี่ยนเป็นตัวละครเริ่มต้นนะ เผื่อแบบว่าจะโชคดีฟลุกได้ ไม่เกลือนะ ก็มาเปลี่ยนเป็นอดัมกันนะคะ แล้วก็มาสุ่มกันเลยค่ะ มาลุ้นช่วยกันนะว่าพี่จะได้หรือเปล่า น้องๆว่าพี่ได้กันไหม แล้วพี่หมดไปเท่าไหร่ แต่ว่าแอบเกลืออยู่นะคะ เหมือนเกลืออยู่นะ คือสุ่มไปหมดไปแบบว่า เฮ้ย หมดไปเยอะแล้วก็ยังแบบว่ายังไม่ได้เลยนะ ไม่ออกลูกแก้วสักที แล้วก็สุ่มต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็ยังเกลือเหมือนเดิมนะ ยังไม่ได้เลยทุกคน ทุกคนว่าเราจะได้ไหมอ่ะ เราจะหมดไปเท่าไหร่ ตอนนี้ก็หมดไปเป็นพันแล้วนะ ก็เริ่มท้อแล้วอ่ะ อืม แล้วคนอื่นๆหมดไปเท่าไหร่กันบ้าง อยากรู้ว่าคนอื่นหมดกันไปเท่าไหร่บ้าง แต่นี่คือแบบว่า เฮ้ย เริ่มท้อแล้วเพิ่งได้ลูกเดียวเอง เฮ้ย ได้ได้ได้ ลูกสองแล้วนะ ลูกสองแล้ว เหลืออีกแค่ลูกเดียวเท่านั้น ก็จะได้ครบเป็นสามลูกนะ ก็มาลุ้นกันต่อค่ะ ว่าเราจะได้ไหม จะหมดกันเท่าไหร่ ก็ที่แน่ๆก็หมดเยอะแน่นอนค่ะ ก็เกลืออยู่ เกลือเรียกพี่ เวลาที่แบบว่าสุ่มของบางอันเหมือนบางอันก็ได้เร็วนะ แต่บางอันก็แบบว่าเกลือมาก อย่าง อย่างสุ่มหัวขาวอันนี้ก็เฮ้ยโชคดีได้เร็ว แต่ถ้าสุ่มแบบเนี้ยส่วนมากจะแบบว่าชอบหมดเยอะ แล้วก็สุ่มตู้อ่ะ การันตีแปดทีอย่างเงี้ย ก็จะชอบเหมาตู้ทุกครั้งเลย นี่ก็หมดไปพันกว่าแล้วนะคะ หมดพันกว่าจะสองพันแล้วนะ ก็ยังไม่ได้อีกนะคะ ก็มาลุ้นกันต่อว่าจะได้ไหม นี่เราก็สุ่มๆไปก็ได้ของมาแล้วก็กดแลกนะคะ เพื่อที่จะได้รับสิทธิ์หมุนเพิ่มนะ เฮ้ย เริ่มท้อแล้วแหละ เริ่มท้อแล้ว อ่ะ ลองลุ้นกันอีกสักรอบนะคะ ว่าจะได้ไหม นี่ก็แบบว่า เหลือเพชรเฮ้ย ได้ ได้เฉย เฮ้ย เพชรแบบ เออ เหลือเพชรแค่เก้าสิบเองทุกคน คือ จากเพชรแบบว่า สองพัน กว่าเพชร เหลือ เก้าสิบ เพชรค่ะ แล้วเราก็ได้มาสมใจนะคะ ซองควงนะคะ แล้วเพื่อนๆหมดกันไปเท่าไหร่อ่ะ เราหมดไป สองพัน กว่าเลย สองพัน สองพันสี่ สองพันห้า หมดไป สองพันห้า นะคะ รอบนี้ แล้วก็ได้ซองควงมาสมใจค่ะ